สวัสดีคุณแม่อีกครั้งครับ
ชื่อสุวิมลค่ะแล้ว อาชีพแม่บ้าน <coughs> อายุแปดสิบสี่ปี
แล้วก่อนหน้านี้ที่มาทานตัวผลิตภัณฑ์ของเจลพัทนะครับอุมิฮาร์ตรงนี้คุณแม่มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างครับ
ก็เป็นความดัน
มีความดันสูง
ไตเสื่อม
พอไตเสื่อมนี้คือไตเสื่อมถึงระดับไหนครับ
ระยะสามค่ะ
ระยะสามคุณแม่จำค่า จี เอฟ อาร์ ค่าของไตได้ไหมครับ ตอนนั้นตอนเริ่มต้นนะครับ
อ่าสี่สิบเจ็ด
โอ้สี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับ เห็นว่ามีปัญหาเรื่องอะไรบวมด้วยนะครับ
เท้าบวมอะค่ะ
อ๋อเท้าบวม
เท้าบวม
พอเท้าบวมแล้วคุณแม่ก็เลยปรึกษาทางลูกสาวใช่ไหมครับ
เขาแนะนำ
ตัวนี้ก็เป็นอูมิกับฮาร์ทคุณแม่ก็ทานโดยดีเลยคือเหมือนว่าพอลูกสาวซื้อให้ก็
ก็ทานวันละซองทีแรกก็สองซอง
ใช่ไหม ว่า ครับ ตอนแรกทาน
ทานเช้าเย็น
เช้าเย็นสองซองนะครับตัวนี้สองซอง
ใช่
ตัวเขียวสองซอง
ใช่
สีเหลืองหนึ่ง
ซองเดียว
อ่ะซองเดียว ก็รวมกันเป็นสามซอง แล้วหลังจากทานตรงนี้นะครับ เห็นว่าได้ผลลัพธ์ดีมากนะครับ ประมาณกี่วันนะครับที่ขายุบได้ครับ
ก็สิบกว่าวันนะ
และพอครบเดือนคุณแม่ก็ไปตรวจเก้า
ค่าไตดีขึ้นเป็นห้าสิบเก้า
โอ้ก็ถือว่าทับใจเกือบจะระยะไตเปลี่ยนเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วความดันตอนนี้เป็นไงบ้างครับ ดีขึ้นไหมครับ
ก็ดีขึ้น
ก็แปลว่าความดันดีขึ้น ไตก็
ก็ดี
ดีขึ้น ไม่บวมอีกแล้วโหสุดยอดเลยนะครับ แปลว่าอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่คุณแม่ชื่นชอบ แล้วก็ทานเป็นประจำเลยนะ